สถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดูเหมือนจะกำลังยกระดับขึ้นอีกครั้ง หลังจากข่าวด่วนที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งวงการความมั่นคงและการทูต เมื่อสวีเดนประกาศ แถมฟรี เครื่องบินรบรุ่นทันสมัยจำนวนสองลำให้กับกองทัพอากาศไทยท่ามกลางการเผชิญหน้าที่เริ่มเดือดระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะกรณีพื้นที่พิพาทบริเวณหนองจานซึ่งกลายเป็นจุดร้อนที่ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันเรื่องการรุกล้ำเขตแดน และยิ่งเพิ่มความซับซ้อนเมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปี ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณแสดงความเป็นมิตรแท้ และอาจมีนัยสำคัญต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ การที่สวีเดนตัดสินใจมอบเครื่องบินรบเพิ่มให้อีกสองลำในลักษณะเหมือนของแถม นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้าขายหรือการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางการทูตและความไว้วางใจทางยุทธศาสตร์ สวีเดนเองเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะรุ่นที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงทั้งด้านการโจมตีและการป้องกัน การมอบเครื่องบินเพิ่มในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนเริ่มร้อนแรงนี้ย่อมถูกตีความได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะมีศักยภาพทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักหากจะใช้กำลังทหาร ในขณะเดียวกันฝ่ายของฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองอย่างมาก ก็แสดงท่าทีไม่พอใจต่อท่าทีของไทยและพันธมิตรอย่างโจ่งแจ้งกัมพูชาได้ออกแถลงการกล่าวหาว่าไทยละเมิดเขตแดนในพื้นที่หนองจานและใช้กำลังทหารกดดันชาวบ้านในพื้นที่พิพาท โดยสื่อของกัมพูชานำเสนอภาพและข้อมูลที่พยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการเคลื่อนไหวของกองกำลังชายแดนกัมพูชา ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าฮุนเซนอาจพยายามใช้ประเด็นนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อรวมฐานอำนาจภายในประเทศและสร้างภาพว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับการรุกรานจากเพื่อนบ้าน ด้านสหรัฐอเมริกาการเยือนไทยในวาระครบรอบความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีไม่ได้เป็นเพียงแค่การจัดพิธีหรือการพบปะอย่างเป็นมิตร แต่แฝงไปด้วยยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค สหรัฐกำลังเผชิญกับการแข่งขันด้านอิทธิพลจากจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยถือเป็นพันธมิตรสำคัญที่มีบทบาทเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางด้านการค้าความมั่นคงและการคมนาคมทางทะเลการมาเยือนครั้งนี้จึงอาจมีการหารือเบื้องหลังเกี่ยวกับความร่วมมือด้านความมั่นคง การฝึกซ้อมรบร่วมและการสนับสนุนทางทหารในอนาคตซึ่งทั้งหมดนี้จะเพิ่มน้ำหนักให้ไทยในเวทีการเมืองภูมิภาคและส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่ามหาอำนาจกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สถานการณ์ในหนองจานเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเมื่อมีรายงานว่ากองกำลังของทั้งสองฝ่ายมีการขยับกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้ามาใกล้พื้นที่พิพาทมากขึ้น แม้ยังไม่มีการปะทะกันโดยตรงในวงกว้าง แต่ก็มีเหตุปะทะเล็กๆระหว่างหน่วยลาดตระเวนที่นำไปสู่การบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ความไม่แน่นอนนี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ใกล้ชายแดน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยต้องเสริมกำลังป้องกันเพื่อป้องกันเหตุบานปลาย หากมองในภาพรวมเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งชายแดนธรรมดา แต่มีมิติทางการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง การที่สวีเดนสหรัฐและอาจรวมถึงพันธมิตรอื่นๆแสดงการสนับสนุนต่อไทยอย่างชัดเจน ทำให้สมการทางอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไป กัมพูชาแม้จะมีพันธมิตรอย่างจีน แต่ก็ต้องเผชิญกับความกดดันจากหลายฝ่าย หากสถานการณ์ยืดเยื้อก็อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงภายในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งในไทยและกัมพูชาก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ฝั่งไทยมีกระแสเชียร์ให้รัฐบาลและกองทัพดำเนินการปกป้องดินแดนอย่างเด็ดขาด พร้อมชื่นชมการสนับสนุนจากพันธมิตรอย่างสวีเดนและสหรัฐ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชามีการปลุกกระแสชาตินิยมและวิพากษ์วิจารณ์ไทยอย่างรุนแรง บางกลุ่มถึงขั้นเรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการตอบโต้ทางทหาร ซึ่งยิ่งทำให้บรรยากาศทางการทูตยากที่จะคลี่คลายได้ในระยะสั้น ในมุมมองทางยุทธศาสตร์การมีเครื่องบินรบเพิ่มอีกสองลำจากสวีเดนในช่วงเวลานี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงตัวเลขเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันสามารถเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยได้อย่างมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องแสดงแสนยานุภาพเพื่อป้องปรามคู่แข่ง เครื่องบินรบเหล่านี้สามารถถูกนำไปใช้ในภารกิจลาดตระเวน การสกัดกั้น หรือแม้แต่การโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์หากจำเป็น ซึ่งนั่นจะทำให้กัมพูชาต้องคิดหนักก่อนจะขยายความขัดแย้ง การเยือนของสหรัฐยังอาจเป็นโอกาสให้ไทยได้ต่อรองด้านความช่วยเหลือทางทหารและการข่าวกรอง ซึ่งจะทำให้ไทยมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้น การฝึกซ้อมรบร่วมที่อาจมีการประกาศในอนาคตจะไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพล แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเตือนทางอ้อมไปยังฝ่ายตรงข้ามว่าประเทศไทยไม่ได้ยืนอยู่เพียงลำพังในสมรภูมิทางการเมืองและการทหาร ในอีกมิติหนึ่งนักวิเคราะห์บางรายมองว่าสถานการณ์ครั้งนี้อาจถูกใช้เป็นเกมต่อรองทางการเมืองระหว่างมหาอำนาจการที่ไทยได้รับการสนับสนุนจากสวีเดนและสหรัฐในช่วงที่ความสัมพันธ์จีนสหรัฐยังตึงเครียด อาจทำให้ไทยต้องระมัดระวังในการวางนโยบายต่างประเทศ เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเลือกข้างอย่างชัดเจน ขณะที่กัมพูชาเองก็อยู่ในจุดที่พึ่งพาจีนอย่างมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดการแบ่งขั้วทางการเมืองในภูมิภาคชัดเจนขึ้น แม้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบ แต่ก็มีความเสี่ยงที่เหตุปะทะเล็กๆอาจลุกลามได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเมื่อมีการปลุกกระแสชาตินิยมในทั้งสองประเทศ การจัดการความขัดแย้งในลักษณะนี้ต้องอาศัยทั้งความแข็งกร้าวทางยุทธศาสตร์และความยืดหยุ่นทางการทูต เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์บานปลายจนเกินควบคุม สำหรับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ชายแดน ความไม่แน่นอนทำให้ชีวิตประจำวันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ร้านค้าโรงเรียนและการทำเกษตรถูกกระทบโดยตรงหลายครอบครัวต้องย้ายออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย และบางส่วนก็เริ่มกังวลว่าหากสถานการณ์ยืดเยื้อจะส่งผลต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง โดยเฉพาะการค้าชายแดนที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญของชุมชน ในระยะต่อไปสิ่งที่น่าจับตาคือท่าทีของจีนต่อสถานการณ์นี้ หากจีนออกมาสนับสนุนกัมพูชาอย่างเปิดเผย อาจทำให้ความตึงเครียดยกระดับเป็นความขัดแย้งที่ดึงมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง และนั่นจะทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญกับความไม่มั่นคงในระดับที่สูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน